กิจกรรมที่ได้รำลึกถึงพระองค์ท่านนะคะ
ครับ เราจะไปในจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ในหลายพื้นที่ในเราจะได้ยินคำว่าบ้านทันยิ่งนะ
อืม
ที่ที่พระองค์เสด็จได้เนี่ยน้ำตกวิภาวดีเนี่ยก็เพื่อพระองค์ท่านนะครับ
ค่ะ อืม
ไปแลกกันที่ตำรวจภูธรภาคแปดกันบ้างนะครับจัดฟังคำบรรยายสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มทักษะในการสื่อสารนะและก็เป็นผู้สื่อสารที่ดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาคแปดแล้วครับ
อืม
โดยทางด้านของที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคแปดนะครับพลโทสุรพงษ์ถนอมจิตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดได้จัดให้มีการบรรยายนะสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มทักษะการสื่อสารและเป็นผู้สื่อสารที่ดีตลอดจนการสื่อสารในภาวะวิกฤตให้กับตำรวจนะครับอ่าและก็โฆษกตำรวจสังกัดตำรวจภูธรภาคแปดเนี่ยทางเจ็ดจังหวัดเลย
อืม อืมค่ะ
โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐวุฒิสุวรรณทิพย์รองอธิการบดีฝ่ายแพทย์และยุทธศาสตร์วิชาการและทรัพยากรมนุษย์นะครับพร้อมด้วยคณะวิทยากรนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีบรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้ครับ
อืม ค่ะทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดก็ได้บอกว่าปัจจุบันเรื่องการสื่อสารเนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วก็สำคัญต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนนะคะเนื่องจากการสื่อสารที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยส่งผลไปในทางที่แง่ลบถ้าเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาด
อืม อืม ผิดพลาดอืม
ไปค่ะทางนี้เพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีกับองค์กรก็ได้เล็งเห็นความสำคัญในการขับเคลื่อนการสื่อสารในยุคดิจิทัลนี้นะคะให้มีการสื่อสารมีความทันสมัยรู้เท่าทันสื่อและก็เป็นผู้สื่อสารที่ดีในการให้บริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
อืม อืม อืม
ในในส่วนของตำรวจภูธรภาคแปดนะครับ วันนี้ก็จัดให้มีการ ฟังคำบรรยาย แล้วก็สัมมนาลักษณะเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มทักษะในการสื่อสารนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ การเป็นผู้สื่อสารที่ดี นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือการสื่อสารในภาวะวิกฤตนะครับ ซึ่งค่อนข้างสำคัญเพราะว่าเจ้าที่ตำรวจผมก็จะเจอเรื่อง แรงๆเร็วๆ แล้วก็ด่วนๆนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐวุฒินะครับสุวรรณทิพย์นะครับ ท่านรองอธิการบดี และคณะวิทยากรที่มาให้ความรู้นะครับ ทุกคนที่มาวันนี้ตั้งใจฟังครับ เขาสนใจเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเขานะครับ และเขาคิดว่าเขาน่าจะไปพัฒนาในเรื่องการทักษะในการสื่อสารให้ดีขึ้นครับ
ในการที่จะปรับตัวนะครับของทางตำรวจนะครับในการที่จะให้ข้อมูลกับประชาชนให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนะครับรวมถึงเป็นทักษะในการที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงต่างๆให้ตอบโจทย์การรับรู้ของประชาชนในยุคนี้นะครับให้ตรงประเด็นนะครับให้ กระชับแล้วก็สามารถนำเสนอผ่านสื่อดิจิทัลในรูปแบบต่างๆได้ครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวคิดทฤษฎีนะครับที่จะอธิบายให้ทางตำรวจซึ่งมีทักษะดีอยู่แล้วในการให้บริการประชาชนผมแค่เสริมแนวคิดเรื่องของบุคลิกภาพนะครับ การเสนอข้อมูลและการให้สัมภาษณ์นะครับโดยเฉพาะหลักๆที่เราเน้นกันก็คือว่าการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนเพื่อจะให้สื่อมวลชนได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนในทุกมิตินะครับแล้วก็ไปเสนอข่าวต่อประชาชนอย่างถูกต้องครับ
ค่ะ
ก็เป็นโครงการ